สวัสดีบ่อเกลือ สวัสดีครับวันนี้ NexkAway นะครับ มาอยู่กันที่ อำเภอบ่อเกลือนะครับ จังหวัดน่าน อากาศก็ยัง หนาวอยู่นะครับเช้านี้อยู่ที่ 17 ถึง 20 องศานะครับ ต้องใส่โค้ทตัวใหญ่ๆด้วย วันนี้จะมาเที่ยวที่บ่อเกลือนะครับ ผมจะพาไปเที่ยวที่ไหนบ้างก็ติดตามดูนะครับผมไป ครับตอนนี้เรามาอยู่ที่ บ่อเกลือสินเธาว์นะครับ หนึ่งเดียวในโลกด้วยนะครับเนี่ยอยู่ที่ตำบลบ่อเกลือใต้อำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่านนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าเขามีอะไร ไปดู โอ้ย
สำหรับการผลิตเกลือของบ่อเกลือเมืองน่านจะเริ่มตั้งแต่ช่วงออกพรรษาถึงเข้าพรรษา
แต่เขายังไม่ทำเลย โอ้นี่เป็นเกลือ
และจะไม่ทำเกลือในฤดูฝน เนื่องจากจะทำให้น้ำเค็มธรรมชาติมีความเจือจาง
โอ้เป็นประกายเลยนะครับเกลือ เป็นเกลือสินเธาว์นะครับ
นำน้ำเกลือไปต้มในโรงต้มเกลือ
โอ้
ซึ่งภายในจะมีเตาต้มเกลือที่ก่อด้วยดินมีลักษณะเป็นเตาคู่มีช่องใส่ฟืนด้านล่าง
อันนี้เป็นเตาที่เขา เอาไว้ต้มเกลือ
และช่องใส่กระทะต้มเกลือด้านบน2ช่อง โดยทำการต้มเกลือประมาณ4ชั่วโมง เกลือจึงตกผลึก
นี่เป็นเกลือที่เขาต้มเสร็จแล้วนะครับเขามาเก็บไว้
โดยการต้มเกลือ1เตาจะได้เกลือประมาณ15กิโลกรัม
นี่ไปดู บ่อเกลือบ่อแรกๆนะครับ นี่เขาปิดร้านแล้ว เรามาผิดบ่อหรือเปล่า อันนี้ขึ้นตรงนี้ได้ไหม อันนี้เป็นบ่อ แรกๆเลยเหรอครับหรือว่าบ่อเขาใช้บ่อนี้ นี่นะ โอ้ลึกอยู่ ไม่จะไม่เห็น คือเขาเอาน้ำในนี้เหรอครับ ขึ้นมา อ๋อ
บ่อเกลือเมืองน่านนะครับบ่อใหญ่ที่สุดคือบ่อหลวงตั้งอยู่บ้านบ่อหลวงอำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่านนะครับบนแอ่งเล็กๆที่มีเทือกเขาผีปันน้ำและดอยภูคาขนาบข้างโดยปรากฏหลักฐานจากการตั้งถิ่นฐานเป็นชุมชนเมืองตั้งแต่ในช่วงพุทธศตวรรษที่
เอาตอนนี้เหรอครับ อ๋อ
20 ถึง 23
นี่นะครับ นี่เขาจะเอาน้ำจากข้างในนี้นะครับ เราไม่เห็นนะ ตักขึ้นมา ผ่านตัวกรองนะนี่จะเป็นตัวกรองของเขา แล้วเขาบอกว่า น่าจะเอาไปต้มข้างในแต่วันนี้เขาติด พิธีการของเขาอยู่ อันนี้เป็น พิธีการอันนี้เป็นพิธีการแล้วนะพี่ทำบวงสรวงเหรอครับ อ๋อ วันนี้ที่เรามานี่เขากำลังบวงสรวงเจ้าหลวงนะครับผม ห้ามใครเอาเกลือหรือว่าเอาน้ำจาก บ่อนี่ครับออกจาก หมู่บ้านไปนะฮะ บ่อเกลือโบราณนะครับขอบ
ตามตำนานคนพบบ่อเกลือเล่าสืบทอดกันมาว่ามีนายพรานผู้หนึ่งมาล่าสัตว์และเห็นว่าสัตว์ทั้งหลายมักมากินน้ำที่นี่เป็นประจำเมื่อลองชิมดูจึงรู้ว่ามีรสเค็ม
โอเค
ข่าวได้ร่วงรู้ถึง เจ้าหลวงภูคาและเจ้าบ่อหลวงจึงมาดูน้ำเกลือโดยทั้งสองพระองค์ขึ้นไปอยู่ที่ยอดดอยภูจันทร์เพื่อแข่งขันกันพุ่งสเตหรือว่าหอก
แบบเล็กดีนะครับ มีสระเจ้าหลวงนะครับ
เจ้าหลวงภูคาพุ่งหอกไปตกทางตะวันตกของลำน้ำมางตรงที่ตั้งหอนอกปัจจุบันเป็นที่ทรงเจ้าของชาวบ้านบ่อหลวง เจ้าบ่อหลวงพุ่งหอกไปตกทางตะวันออกของลำน้ำมาง ข้ามลำน้ำมาตกตรงที่ตั้งของหอเจ้าบ่อหลวงในปัจจุบัน อยู่ข้างบ่อเกลือใหญ่ หรือบ่อเกลือเหนือ ผู้คนที่มาดูการพุ่งหอกได้นำหินมาก่อเป็นที่สังเกต แล้วตั้งโรงหอทำเป็นพิธีระลึกถึงบุญคุณเจ้าพ่อทั้งสองพระองค์ทุกปี ภายหลังทั้งสองพระองค์ได้ปรึกษากันเพื่อจัดตั้งชุมชนขึ้น โดยนำคนจากเชียงแสนเข้ามาหากร้างถางพง และทำเกลืออยู่ที่นี่ ซึ่งก็คือบรรพบุรุษของคนบ่อหลวงในปัจจุบัน
ประวัติบ่ อเกลือสินเธาว์ บ่อเกลือจังหวัดน่าน
บ่อเกลือโบราณเมืองน่านนะครับ เป็นบ่อเกลือสินเธาว์ที่มีสายแร่ธาตุอยู่ใต้แนวลำน้ำน่านและลำน้ำมางนะครับ อยู่ที่อำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่าน
ผ่านมาเมื่อหลายร้อยปีแล้วก็
เป็นบ่อเกลือที่มีความสำคัญมาตั้งแต่โบราณนะครับ
ได้ใช้
อย่างน้อยตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ 20 ถึง 21
นายพรานสองคน ที่เป็นคนรับใช้ในองค์การของพระนาง เดี๋ยวลองไปดูนะครับข้างล่างมันมีปลาเยอะเลย เราไปดูข้างล่างกัน ปลาอะไรเนี่ย เต็มเลย โอ้ ปลา นี่เป็นปลาอะไรครับ ปลาจาดโอ้ เยอะขนาด ครับ ใครถ้ามาเที่ยวที่บ่อเกลือจังหวัดน่านนะครับแวะมาได้นะครับนี่คือชุมชนที่เขาผลิต เกลือนะครับบ่อเกลือตั้ง800กว่าปี
80 บาท
โอ้ พ่อก็สานเป็นเหรอ
เป็นนะ
เหลาไม้อย่างเดียว ของพ่อทำอะไร อ๋อ เรียกว่าหวดใส่ข้าวใช่ไหมครับ อ๋อผมขอถ่ายด้วยนะ โอ้มันมีหวด ชุมชนนะ นี่ หวดใส่ข้าวนะครับ ทางเหนือเราก็จะกินข้าวเหนียวนะฮะไอตัวนี้เอาไว้ใส่ข้าวที่เราแช่ไว้นะครับ ไว้ล้างข้าว อ๋อนี่พ่อ
ปอเป็นสานเองจ้ะ
สานเองเลยเหรอครับโอ้
จ้ะ คุณพ่อสานเอง คนแก่เปิ่นอยู่ได้บ่จ้าง
อืม
ต้องทำงาน
อยู่บ้านก็เหงาครับเนาะ
ถ้าบ่แย่จะอี้เป็นชาวโลกเดี๋ยวก็ไปได้เจ็บได้เต่าได้ติ่ง
อ๋อ โอ้อายุเยอะแล้วยังแข็งแรงอยู่เนี่ย
ต้องมีงานทำ ต้องมีงานให้ทำ
<laughs>
อยู่ จังอยู่ก็ได้อยู่เปล่า
อืม ต้องมีอะไรทำเนาะอืม อ๋อนี่ก็เหลาพ่อเหลา เก็บไว้แล้วก็มา ทำเป็นกระ
โดนก็แล้วกันฉัน
อืม ว้าว นี่นะครับ เป็นวิธีของชุมชนนะครับ นี่อะไรพ่ออินหวัน โอ้นี่ผมเห็นป้ายชื่อเราเรียกพ่ออินหวัน อุปจักรนะครับ อืม
นั้นอยู่ชาวเกาปี
โอ้
มันเมืองในเจริญก้าวหน้ามันนี่แต่ก่อนขึ้นแล้วแล้วเฮ้ยมันมีถนนดังป้อนนี่เป็นผู้สร้างขึ้นมาถนนดังนี่
อืม อ๋อทำถนนหมู่บ้านนี่ขึ้นมา โอ้ เป็นผู้เฒ่าผู้แก่ที่นี่เลยเหรอครับ
ก็อายุก็98 ปีนี้
โอ้ อายุ98แล้วเหรอครับโอ้ แต่ก่อน ที่นี่เป็นยังไงบ้างพ่อ บ่อเกลือเนี่ยแต่ก่อนเป็นยังไง
โอ้คนดอยลอยโหยมีถนนหนทางเนี่ยก็พ่อเนี่ยเป็นกำนันร้องขอไปทางหน่วยเหนือ สร้างถนน
อืม
สร้างถนนหนทางให้มีวัดมีว่ามีอย่างขึ้นมา เจริญก้าวหน้ามาจากดอยถึงวันนี้ก็พอกำกึดพอนี่
<laughs> สุดยอดเลย สมัยนี้เป็นไงบ้างพ่อเนี่ยเจริญเนาะ
นี่
ตอนเนี้ยเจริญมากเนาะ
นี่มันเจริญมาก็กำกึดพอเนี่ยว่านี่นะแต่ก่อนนี่มีนะถนนหนทางเดี๋ยว
อืม
นี่คือเดี๋ยวจะไปปัดปัดปัดจัดจัดจัดนี่นะถนนนี่ไม่มีนะ
อืมฮึ ถนนใหญ่ๆนี่ไม่มีอะเนาะ
เออใจขนาดนั้นเจ้าเจ้ามา
อืม <laughs> โอเค ขอบคุณครับ อาหารเช้านี้นะครับต้มเลือดหมู พริกเผ็ด ครับตอนนี้เราอยู่กันที่วนอุทยานแห่งชาติขุนน่านนะครับ ที่นี่มันจะมีที่เที่ยวอะไรบ้างครับ ที่นี่เขามีจำหน่ายพาสปอร์ตด้วยนะครับ อุทยาน สแกนจ่ายได้ไหมครับ หรือว่าต้องเป็นเงินสด
เงินสดอะค่ะ วันนี้วันที่7 มีนาใช่ไหมคะ
เดี๋ยวได้พาสปอร์ตด้วย โอเค
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ นี่น
ครับ ระหว่างเส้นทางที่เราจะเข้าสู่ตัวเมือง จังหวัดน่านนะครับ ดอกชมพูภูคานะครับ บริเวณศาลเจ้าพ่อหลวงภูคานะครับ อุทยานแห่งชาติดอยภูคาจังหวัดน่าน เริ่มทยอยอวดโฉมต้อนรับนักท่องเที่ยวให้เข้ามาเยี่ยมชมในขณะนี้ ซึ่งดอกชมพูภูคาจะออกช่อดอกสีชมพูสวยสด ปีละหนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนมีนาคมนะครับ ต้นชมพูภูคาในอดีตเคยถูกพบมากบริเวณผืนป่าพรมแดนระหว่างจีนและเวียดนาม ภายหลังป่าบริเวณดังกล่าวถูกทำลายไปหมด จึงถูกคาดว่าสูญพันธุ์ไปจากโลก แต่กลับถูกค้นพบที่ประเทศไทยแห่งเดียวในโลกเท่านั้น หากใครได้ขึ้นไปเที่ยวที่จังหวัดน่านนะครับ ก็อย่าลืมแวะไปเที่ยวที่อำเภอบ่อเกลือนะครับ แล้วก็แวะชมดอกไม้ หรือดอกชมพูภูคาที่อุทยานแห่งชาติภูคาได้นะครับ คลิปหน้า NexkAway จะพาไปเที่ยวที่ไหนก็ติดตามกันได้นะครับ